3,000 เหรียญ
อุ้ยปอนพี่ปอน
Devourer Devourer
ไม่รวยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเนี่ย
Devourer
120,000พี่120,000
ไม่ใช่ 120,000ละแสนละจะ200,000แล้ว
160,000
เอา
160,000
100,000พอดีไอ้เบน
160,000ไอ้สัตว์
เออ
160,000
โอ้โห
โอ
โอ้
้
my god
ไก่
ขยะนี่ขยะรอบนี้ไม่ต้องดูมาก
มาพี่กู
มาพี่ปอน
มา
ผมอัดคลิปแล้วพี่
ปอนพี่ปอน
ผมอัด
พี่ปอน
มา
คลิปแล้ว
1 ใน 10 พี่บอล1
พี่
ใน 10
โอ้ มาอีกพอเหอะไอ้เหี้ยมา
โอ้มาอีก
มา
พี่บอลจะเป็น1 ใน 10เท่านั้นแหละที่ได้
จัดมาเร็วกูขาสั่น
เชี่ยเอาว่ะ
พี่ปอนโอกาส 10% เว้ยมาเว้ย
เดโว เดโว
เดโวเดโวเดโว
เด โวเดโวเด
เดโวเดโว
โวเดโวเดโวเ
เฮ้ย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 
เอโว
ดโวไปอีกไป
เฮ้ย
เฮ้ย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 
อีกหยุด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 
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
หยุดโอ้
โอ้
เอ้ยสัตว์เอ้ย
พี่ปอนสองมือ
120,000ไอ้เหี้ย20,000เหี้ย
มีดกูไง
อ๋อ โอ้พี่